ทอมอเตอร์อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ หรือทอมอเตอร์ประโคนชัย นะครับ อ่า เรามีของนะครับพร้อมจัดส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาบ้านกรวดหรือสาขาประโคนชัยนะครับ อันนี้ก็เป็น คลัตช์ก้อนนะครับ นี่ พร้อมจัดส่งนะครับไปต่างจังหวัดนะครับ อ่า แล้วก็ชามคลัตช์นะครับนี่ แล้วก็ตัวนี้ อะไรเนี่ย วาล์วนะครับทั้งไอดีไอเสียนะครับ นี่ วาล์วนะครับ โอ้ วาล์วนะครับ ทั้งชามทั้งคลัตช์ก้อนวาล์ว โซ่ราวลิ้นนะครับนี่โซ่ราวลิ้น โอ้นะครับ ช่างทีนเขาเช็คของเมื่อคืนแล้วนะครับนี่วันนี้ผมก็จะแพ็คนะครับจัดส่งไปต่างจังหวัดนะครับไปจังหวัดอุบลราชธานี นะครับให้แก่พันธมิตรนะครับ อยู่ฝั่งโน้นนะครับ อ่าราคานะครับก็ ไม่แพงนะครับเป็นราคามิตรภาพนะครับ อ่าพี่น้องท่านใดสนใจนะครับร้านซ่อมก็ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็ น้องๆทั่วไปนะครับที่ ต้องการซื้ออะไรนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางเพจนะครับ หรือทางแชท ทางไลน์นะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับ อ่า ส่งให้เป็นราคาช่างไปเลยนะครับผม อ่าโอเคนะครับสนใจก็สามารถทักสอบถามได้เลยมีทุกชิ้นทุกอย่างนะครับอะไร นะครับสำหรับ Honda นะครับ นี่นะครับผมอ่าสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ เสร็จก็จะแพ็คส่งนะครับนี่เดินทางไปจังหวัดอุบลนะครับ